เกษตรวิถีใหม่ การปฏิวัติการเกษตรในยุค สี่จุดศูนย์ เกษตรวิถีใหม่หรือ New Agriculture เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายของโลกสมัยใหม่ ทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเพิ่มขึ้นของประชากรโลก และความต้องการอาหารที่มีมากขึ้น แนวคิดนี้ไม่เพียงแต่เน้นการเพิ่มผลผลิต แต่ยังคำนึงถึงความยั่งยืนของระบบนิเวศ และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยอาศัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นเครื่องมือสำคัญ องค์ประกอบสำคัญของเกษตรวิถีใหม่ หนึ่ง เกษตรแม่นยำ ด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things และเซ็นเซอร์เพื่อตรวจสอบและควบคุมปัจจัยการผลิต เช่นความชื้นในดิน สภาพอากาศ และการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้เกษตรกรสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ และช่วยลดการสูญเสียทรัพยากร สอง เกษตรอัจฉริยะ เป็นการนำเอาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และการเรียนรู้ของเครื่องมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลและคาดการณ์ผลผลิต ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงในการเพาะปลูก สาม เกษตรยั่งยืน คือการทำเกษตรที่คำนึงถึงความสมดุลของระบบนิเวศ เช่นการปลูกพืชหมุนเวียน การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และการลดการใช้สารเคมี เพื่อรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินและสิ่งแวดล้อม สี่ เกษตรดิจิทัล เป็นการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อเชื่อมโยงเกษตรกรกับตลาดและผู้บริโภคโดยตรง เป็นการช่วยลดขั้นตอนการกระจายสินค้า และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใช้ในเกษตรวิถีใหม่ โดรนเกษตรใช้สำหรับการสำรวจพื้นที่ ฉีดพ่นปุ๋ยและสารเคมี และตรวจสุขภาพพืช เซ็นเซอร์ตรวจสภาพแวดล้อมใช้สำหรับวัดความชื้นในดิน อุณหภูมิ และแสงสว่าง เพื่อปรับปรุงการจัดการน้ำและปุ๋ย แพลตฟอร์มออนไลน์ ช่วยให้เกษตรกรสามารถขายสินค้าได้โดยตรงถึงผู้บริโภค และเข้าถึงข้อมูลตลาดได้อย่างรวดเร็ว ประโยชน์ของเกษตรวิถีใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การใช้เทคโนโลยีช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น ด้วยต้นทุนที่ลดลง ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การทำเกษตรแบบยั่งยืนจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร การเข้าถึงข้อมูลและตลาดดิจิทัลจะช่วยทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างการนำเกษตรวิถีใหม่ไปใช้ โครงการ Smart Farmer ในประเทศไทย เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการทำเกษตร เพื่อเพิ่มผลผลิตและรายได้ ฟาร์มแนวตั้งหรือ Vertical Farming การปลูกพืชในชั้นวางแนวตั้งภายในอาคาร เป็นการช่วยประหยัดพื้นที่และน้ำ และยังช่วยสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้อย่างแม่นยำ เกษตรวิถีใหม่ไม่เพียงแต่เป็นทางออกสำหรับเกษตรกรในยุคดิจิทัล แต่ยังเป็นแนวทางสำคัญสำหรับในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และความยั่งยืนให้กับโลกอนาคต หก ปัจจัยเติมฝันในเรื่องของ Smart Farmer เกษตรกรยุคใหม่ก้าวไกลในยุคดิจิทัลกับเทรนด์ Agritech การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคเกษตร สี่จุดศูนย์ นับได้ว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยครัวเรือนเกษตรภายในประเทศมีมากกว่า เจ็ดจุดแปด ล้านครัวเรือน มีเนื้อที่การเกษตรราว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านไร่ สร้างมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านต่อปี การพลิกโฉมพัฒนาการการทำเกษตรให้ทันตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วยเทรนด์ Agritech หรือว่า Agriculture Technology จึงได้เกิดขึ้น ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาผนวกรวมกับการทำเกษตรในหลายๆด้าน เปลี่ยนจากการเกษตรทั่วไปให้กลายเป็น Smart Farmer เพิ่มศักยภาพด้านการเกษตรให้เติบโตมากยิ่งขึ้น รองรับแนวโน้มอนาคตที่มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าการส่งออกและอุตสาหกรรมเกษตรจะช่วยกระจายรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรไทย สำหรับเทรนด์ความรู้ Agritech มีอยู่ด้วยกัน หก ปัจจัยหลักๆ ที่ใช้ในการสร้างโอกาสต่อยอดธุรกิจ และเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรได้นำเอาไปปรับใช้เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรดิจิทัล ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลสถิติด้านต่างๆ มาต่อยอดควบคู่กับการใช้ เอ ไอ เช่นวิเคราะห์ข้อมูลสภาพแวดล้อม เพื่อวางแผนการเพาะปลูกอย่างแม่นยำ หรือใช้อุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์มาตรวจวัดคุณภาพของดินและน้ำ เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงของการเกิดโรค การใช้เครื่องจักรกลหุ่นยนต์ หรือว่าโดรน ตลอดจนระบบอัตโนมัติ เช่น หุ่นยนต์กำจัดวัชพืชพลังแสงอาทิตย์ โดรนหว่านเมล็ดพืช หรือสำรวจพื้นที่ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตได้มากกว่าเดิมถึง สอง เท่า และช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วย เทคโนโลยีชีวภาพการเกษตร เช่น พัฒนาจุลินทรีย์แก้ปัญหาวัชพืช หรือดัดแปลงยีน ปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการใช้ความรู้ทางการเกษตรมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ และกระบวนการทางการเกษตร ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น การจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่ ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก เป็นการดูแลควบคุมและวางแผนการผลิตอย่างแม่นยำ เช่นโรงงานปลูกพืชระบบปิดที่ควบคุมสภาพแวดล้อมให้ปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี หรือการทำเกษตรแนวตั้งที่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่จำกัด การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและขนส่ง ใช้นวัตกรรมมาช่วยพัฒนาบรรจุภัณฑ์ รักษาคุณภาพตั้งแต่การขนส่งไปยังจนถึงเรื่องของผลผลิต โดยไม่พึ่งพาสารเคมี เช่น ใช้ตู้คอนเทนเนอร์ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา หรือใช้ระบบตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อติดตามสถานะของสินค้าตั้งแต่แหล่งผลิตไปจนถึงผู้บริโภค บริการทางธุรกิจเกษตรเพื่อให้เข้าถึงเกษตรกรรายย่อยที่มีต้นทุนน้อย จึงได้เกิดบริการต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อช่วยในการพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต เช่น บริการให้เช่าเครื่องจักรกลเกษตร ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร หรือบริการแพลตฟอร์มออนไลน์ทางการเกษตร ที่เชื่อมต่อระหว่างเกษตรกรกับผู้บริโภคโดยตรง ทำให้ธุรกิจสามารถสร้างกำไรได้มากขึ้น ล่าสุด คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขต นครศรีธรรมราช ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงได้มีการเปิดหลักสูตรเกษตรอัจฉริยะของทางคณะขึ้น เพื่อเป็นการนำเอาองค์ความรู้ทางด้านเกษตรอัจฉริยะที่เป็นการทำการเกษตรรูปแบบใหม่ ด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีความแม่นยำสูง เข้ามาช่วยในการทำงาน โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยต่อผู้บริโภค สิ่งแวดล้อม และเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด ในยุคที่แรงงานของภาคเกษตรลดลงมาตลอดในช่วงหลายปี ทำให้ภาคการเกษตรจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวด้วยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้เพิ่มมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมากขึ้น ทั้งในด้านพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ หรือทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ในภาคของการศึกษา ทางคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จึงมุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองต่อความต้องการบุคลากรด้านการเกษตรอัจฉริยะ